วิธีต่อ AUX out ให้กับแอมป์จิ๋ว ZK-ST สองหนึ่ง อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือสายสัญญาณ Modify
ซ็อกเก็ตสาม pin แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ และก็อีกฝั่งหนึ่งเราก็ตัดเปลือยนะครับ เพื่อที่จะต่อเข้ากับ
แจ็ค สามจุดห้า มิลตัวเมียแบบสเตอริโอนะฮะ ซึ่งแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวเมียเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้หลายแบบนะครับ ซึ่งอยู่ในคลิปนี้ผมจะใช้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวอื่นก็จะเป็นแบบตัว AUX in ก็มีนะครับ ให้เลือกใช้ตามที่ท่านผู้ชมสะดวกนะครับ เดี๋ยว
ส่วนของ เอส ที สองหนึ่ง เนี่ยเราไม่ต้องไปบัดกรีเลยนะครับ ถ้าเรามีแจ็คแบบนี้นะครับ สายแบบนี้นะฮะ เราก็ทำการเสียบในตำแหน่งนี้เลยนะครับซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ ก็คือ to my board audio in นะครับ เราก็เสียบจากซ็อกเก็ตตัวนี้นะฮะ นี่ก็คือการ tap เอาสัญญาณ line out ออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาบัดกรีต่อเข้ากับแจ็ค สามจุดห้า มิลตัวเมียนะครับ แบบ
ที่สายสีแดงนะฮะ เสียงด้านขวานะครับ และก็สายสีขาวนะครับ เสียงด้านซ้ายกลางก็เป็นกราวของสัญญาณนะฮะสามเส้นเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับสำหรับการต่อใช้งานสาย ที สองหนึ่ง เราก็แค่เสียบซ็อกเก็ตเท่านั้นนะครับ X in ด้านหลังนะครับ ก็ทำการเสียบแจ็คเข้าไปเลยนะฮะ พร้อมๆกันนะฮะ กับสัญญาณ line out และก็สัญญาณบอร์ดหลักนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเสียงพร้อมกันนะครับ ทั้งบอร์ดหลักและก็สัญญาณ line out นะครับ ที่ออกไปหาลำโพงบลูทูธ